สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะมาลิน อยู่บ่อนเนาะ บ่อนเด็กน้อยลินอันนี้สำ อันนี้คือซีแมนสำหรับเด็กน้อยเนาะ เนาะลินได้นี่ คันตัวนี้มันของผู้ใหญ่แล้วเนาะ เนาะคันตัวนี้มันเด็กน้อยลินได้ เด็กน้อยซ้ำนี่ก็ลินได้คือประมาณแปดปี เก้าปีสิบปีเนาะ เนาะ เด็กน้อยแปดเก้าปีสามารถลินได้เนาะตัวนี้เนาะ ซัมแอนดิวนี่ก็ถือว่าสามารถลินได้เนาะเอาท่านผู้ชมที่พาเบิ่งไปต่อไปเนาะ อันนี้แมันอันนี้คงจะแม่นผู้ใหญ่ประมาณ สิบสี่สิบห้าปีค่อยลินได้อันนี้นะ เนาะ สิบสี่สิบห้าปีค่อยลินได้อันนี้ ทิวทัศน์ไปท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเลาะไปเลาะไป มันบ่ค่อยมีคนแด่พอเนื่องจากว่าอยู่ในสอันนี้เด็กเล็กๆนี่นะ เนี่ยสองปีขึ้นไปก็ได้ เด็กเล็กเด็กเล็ก เนาะ มันบ่ค่อยมีคนเนื่องจากว่าอีกตามสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้าท่านผู้ชม มันก็เฮ็ดให้ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมาเมื่อบ่มาแล้วก็ถือว่า บ่ค่อยมีคนมาลีน ลูกหลานเอาเข้าเอาเข้าไปลีนอยู่ชั้นเจ็ดกับชั้นหกเนาะพอตัวนั้นเป็นตัวลีนแบบ แบบบ่ บ่ปานใดพันที่ว่าก็บ่ บ่โหดปานใดหั้นนะ เด็กน้อยมันอันนี้ ให้มันลีนแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อน อันนี้แบบโหดและแบบผู้ใหญ่ ต้องอายุสิบสี่สิบห้าปีขึ้นเมื่อค่อยลีนได้ นี่นะท่านผู้ชมนี่นะ นี่เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละท่านผู้ชม เนาะ ก็ให้ร้องเขาลีนอยู่ชั้นหกชั้นเจ็ด เป็นบอลลีนถือว่าบ่บ่บ่ บ่โหดนะแบบธรรมดาธรรมดาเด็กน้อย เนาะ อันนะ ผู้หนึ่งลีนอยู่ชั้นเจ็ดผู้หนึ่งลีนอยู่ชั้นหกชั้นหกให้มันเด็กน้อยๆ สองสามปี สี่สองสามปีเท่านั้นแหละ ชั้นเจ็ดมันเด็กน้อยประมาณ ห้าปีเนาะสี่ห้าปี อันนี้เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละ แล้วก็มีห้านอาหารอาหารขายไว้ บางห้านเขาก็เพิ่นก็ เนาะเพิ่นก็บ่เปิดแล้วเพิ่นปิดไว้ก็ย้อนจากว่า สถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวบ่ได้ มาเนาะ บ่ได้มาหลาย นั่นแหละเขาเจ้าจึงค่อยว่า ได้มารีวิวให้บรรดาท่าน ได้ รับชม ไปนำกันผู้บ่ได้มาก็ได้เห็นนำกัน อันนี้อาจจะแม่นอันนี้ข้าพเจ้าก็สิสงวนลิขสิทธิ์ให้แด่เนาะ เป็นอาจจะเป็นลักษณะว่าเพิ่นมา อันบริจาคเลือดเนาะเฮาก็บ่ถ่าย มันเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ แล้วก็สิถ่ายบ่อนลีเด็กดอกเด็กน้อยนี่ไป ครับซูมได้เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละ อืม อืม มันอยู่ชั้นใต้ดิน ข้าพเจ้าก็สิพาขึ้นไปชั้น ชั้นที่หนึ่งเนาะ ชั้นใต้ดินจะมีขาย เค เอฟ ซี เด้อ เนาะใครหิวข้าวหิวหยัง เมื่อพ่อแม่พาลูกมาลีเลยหิวข้าวก็ มากิน เค เอฟ ซี อันนี้ที่ขึ้นไปชั้น ชั้นที่หนึ่งจากใต้ดินนะที่ขึ้นไปชั้นที่หนึ่ง เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เป็นชั้นที่หนึ่งเลยนี่ ยังบ่เป็นชั้นที่หนึ่งอีกยังเป็นชั้น เพิ่นบ่ว่าชั้นที่หนึ่งชั้นชั้น ชั้นติดขี้ดินก็ว่าแม่น ชั้นที่หนึ่งยังอยู่ชั้นเทิงพุ่น ชั้นใต้ดินและชั้นติดขี้ดิน เนาะอันนั้นอันนี้มันขาย อันนี้มันขายเสื้อผ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ขายเสื้อผ้า เขาเจ้าก็สิบ่ เออสิพาขึ้นไปทางพุ่นเด้อ เออเบิ่งไปตามนี้ซะก่อน อันนี้เป็นทางขึ้นเบื้องนี้เนาะ ถือว่า มีบันไดขึ้น เจ้าก็สิพา มาขึ้นเบื้องนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเบื้องนี้ เพิ่นจะมีขายอาหารอาหาร เนาะโดนอกโดนัทไป ซะแล้ว ท่านผู้ชม นี่พาเบิ่งไป ข้าเจ้าเจ้าเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะสองคลิป ให้เบิ่งเพราะว่าผู้ใดพลาดอันนึงก็เบิ่งอันนึงไปก็คล้ายๆกันแหละ อันนี้ขึ้นไปฮอดชั้นหกชั้นเจ็ดพุ่นละบัดนี้นะ นี่เห็นบ่มันเป็นชั้นชั้นปีน ผู้ผู้ปีนหยัง เก้าโซนความสนุกเห็นบ่เปิดแล้วนี่ นี่เห็นบ่ เฮียนซัมเมอร์ที่ สหราชอาณาจักร สิบห้า แปดปีเห็นบ่ เซน อันนี้ จะเป็น เนาะผู้ใด อยาก ผจญภัย เนาะตะลุลงมาแต่สั้นที่สองลงมาหา เนาะมาหาสั้นที่หนึ่ง แต่ว่าเพิ่นปิด งดให้บริการชั่วคราวเนาะ เราลงไป ไปนี่ยาบรรยากาศที่จะเห็น นี่ ตัวที่ว่าเขาเจ้าพาเลาะขึ้นมาแล้วนะ จะเห็นแบบนี้เนาะ เนาะ หาเบิ่งไปเบิ่งไปทางโซม เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อเขาเจ้าก็ สีถ่ายพยายามหลีกเลี่ยงบ่ให้ถ่ายได้เห็น บุคคลเพราะว่ามันเป็น ลิขสิทธิ์ที่เขาเจ้าสงวนเขาเจ้าถ่ายแต่เครื่องลิ้นเครื่องอย่างนี้ละไปเด้อทางโซมเด้อ นี่แหละ นี่ หัวสั้นสองสั้นสามสั้นโรแรง สั้นสเก็ตเนาะ มีหกมีเจ็ดสั้นทั้งหมดมีเจ็ดสั้นเด้ท่านผู้ชม นี่ ไปลงไปท่านผู้ชม ขึ้นไปสั้น นี่เห็นไหม ไปไปท่านผู้ชม นี่แบล็คแคนยอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ พาขึ้นไปขึ้นไปเบิ่ง บรรยากาศ จะมีห่านเจียงเด้อลูกชิ้นพอ ห่านเจียงพอกินนะท่านผู้ชมเนาะ ห่านเจียง ห่านอาหารเจียง พาผ่านขึ้นไปขึ้นไป สูง นี่ หอดห่านนี่แล้วเนาะ นี่ พาเลาะไปเลาะไปท่านผู้ชม เลาะไปเลาะไป เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมอันนี้ห้านขายเสื้อผ้าเนาะ นับแต่ราคาบ่เกินร้อย ขึ้นเมือเนาะ เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทก็ ซื้อได้ไปนุ่งได้แต่ของผู้หญิงส่วนหลายมีแต่ ของผู้หญิงเนาะ อันนี้จะเป็นลานสเก็ตเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลานลิ้นสเก็ตต่างๆนี่นะ ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เพิ่นลิ้นสเก็ตเนาะ ก็บ่ค่อยมีคนปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อก็เนื่องจากว่า ย้อนสถานการณ์การระบาด เนาะโควิด สิบเก้า นี่แหละค่อยว่านักท่องเที่ยว บ่ค่อยเดินทางมาเนาะเป็นต้นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะหรือว่านักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ ค่อยมาแล้วก็ถือว่า บ่ค่อยมีคนมาลีน ปานใดนี่ก็มีบรรดา เนาะเยาวชนหนุ่มน้อย พากันมาเล่น เนาะออกกำลังกาย เนาะนี่ผู้เขาเจ้าเก่งได้เขาเจ้าก็เล่นได้เนาะ นี่ล่ะผู้ชมให้เบิ่งไปเบิ่งไป มันสิสงวนลิขสิทธิ์นี่เนาะ ไปไปท่านผู้ชม ไปไปนี่ อืม อืม อ๋อ ไปไปทางสูง อืม อืม นี่เขาเจ้าก็สิ ย่างเลาะไปพุ่นละเนาะ ไปลงไปทางสูงเบิ่งไปเบิ่งไป อืม อืม ไปไปขึ้นฟ้าขึ้นไป เบิ่งสั้นเทิงพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้เขาเจ้าลิ้นเก่ง เนาะ เจ้าลิ้นเก่งเขาเจ้าก็ลิ้นโอ้ยลูก โอ้ผจญภัยขนาดนั้นลูก เนาะนี่นะ เป็นประสบการณ์อันหนึ่งของเยาวชนเนาะที่ว่าเขาเจ้า ก็แม่นว่า มักลิ้นมักผจญภัยมัก แบบท้าทายแบบอย่างไปให้ท่านผู้ชม อ่าเบิ่งไปท่านผู้ชม มันมีคนหลาย เขาเจ้าก็รู้จัก สิเอา มาลงให้เบิ่งเนาะถือว่าเยาวชนเขาเจ้าก็แม่น จิตใจกล้าหาญ เนาะ เล่นแบบผจญภัยแบบกระโดดโลดเต้นได้สบายสบายท่านผู้ชม อืม ลองพาขึ้นไปเบิ่งทงนู้น สูง อืม อืม เบิ่งทางลุงไป สูง อันนี้ห้านขายเครื่อง เครื่องใช้ห้องการเครื่องใช้ครัวเรือนต่างๆถือว่ามีครบราคาก็บ่แพง เด้อท่านผู้ชมเด้อ ลงไปลงไปนะท่านผู้ชม โอ้ย ลงเอา ขึ้นทางพุ้นเอา ลงไปลงไป ท่านผู้ชมเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อ คล้ายๆกันหั่นแหละเพื่อให้ผู้หนึ่ง ได้เบิ่งอันหนึ่งผู้หนึ่งก็ได้เบิ่งอันหนึ่งไป ท่านผู้ชม นี่นะ ลงไป ลงไปท่านผู้ชม ชมบรรยากาศ อยู่ ตึกฮาร์เบอร์ เด้อตึกฮาร์เบอร์พัทยา เนาะตึกฮาร์เบอร์พัทยาถือว่าเป็นบ่อนลิ้น สำหรับเด็กน้อยเห็นว่าโอ้บ่อนนี้แฮงเป็นบ่อน ลิ้นคันที่ว่า มาตรฐานผู้หลักผู้ใหญ่ ลิ้นนี่ล่ะ เนาะโอนซ้ายโอนขวา Adventure Land เนาะ Adventure Land นี่ อันนี้ผู้ใหญ่สมควรแล้วนี่ ต้องอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปค่อยลิ้นได้นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่แหละ ต้องอายุเกินสิบแปดปีอันนี้ถือว่าเพื่อให้ อันน่ะฝึกเพื่อเขาจะ เพื่อในอันนั้นเขาไปธรรมชาติเนาะปีนภูปีนผา ต่างๆอันนี้ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งแหละที่ว่าเพื่อฝึกให้เด็กน้อยอายุประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปดปีขึ้นไปเนาะสามารถฝึกตนเองเพื่อว่าเวลาเผชิญเผชิญหน้ากับ เนาะ เผชิญหน้ากับธรรมชาติที่ว่าโหดๆเหี้ยมๆก็สามารถ นำใช้ เนาะบทเรียนตัวนี้เนาะไป ไปได้เนาะ เดินไปเดินไป พาเดินไป เดินชมเด้อ พาขึ้นไป อันนี้ชั้นห้า ขึ้นไปชั้นหกวันนี้ทางชม เอ้า ชั้นหกทางชม ชั้นหกชั้นหกจะมีสถาบันสอนภาษาจีน English School พร้อม ชั้นหกจะแม่นหลานน้อยเนาะหลานน้อยได้มาลีนเนาะ ลีนอยู่ข้างในพุ่นข้าพเจ้าก็บ่ได้เข้าไปอันเข้าไปเพิ่นก็สิเก็บเงินนี่ นั่นน่ะ อยู่นอกนี่เซนนี่เนาะ เด้อสิพาไปรอเบิ่งภาษาอังกฤษเซนเด้อ เซน English School เนาะ เซน English School นี่ เซน English School เนาะ from London อืม อืม พระเจ้าคือสิปิดชั่วคราวเนาะบ่เปิดเนาะ มีอยู่กว่าสี่ร้อยสาขาเด้อเซนนี่นะ ภาษาอังกฤษเนาะ เรียนแบบเรียนแบบภาคไทยก็ได้เด้อ เปิดสมัครแล้วเห็นบ่ นี่ Open วันจันทร์หาวันศุกร์สิบเอ็ดโมงหาแปดโมง เนาะ แปดโมงแลงเสาร์อาทิตย์สิบโมงหาเจ็ดโมงแลง มาเรียนตรวจเวลาสม่ำเสมอเรียน บ้านเห็นบ่ You speak ราคา สี่พันห้าร้อย บาท อืม เป็นหนึ่งเนาะนักเรียนดี อนุบาลก็มี อนุบาล แล้วก็ประถม elementary เนาะ kindergarten แล้วก็ elementary แล้วก็ มัธยม เนาะ teenage teenage มัธยม แล้วก็ adult เนาะใหญ่ อืม เบิ่งไปไปทำส้ม English School อืม Summer course แสนสาม สิบห้าแปดปี นี่ ภาษาอังกฤษ เนาะ สอนภาษาอังกฤษเช่น นี่ นะครับเบิ่งไปลิ้นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะลิ้นผู้เนาะอันนี้เป็นผู้ใหญ่ เฉพาะผู้ใหญ่แบบลิ้นเต้นลิ้นหยัง ก็ แบบช่ำเนาะ สาวลาวก็เต้นเต้นกระโดดเนาะ เต้นกระโดดเห็นบ่ ว่า เด็กน้อยอายุประมาณแปดปี หรือว่าห้าปีก็สามารถเล่นได้คือกันเนาะ อ่าชมเบิ่งไปพุ่นด้านหน้าพุ่นก็มีเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมได้เบิ่งได้หยัง ไป อ๋อไปนี่บนขายปี้ขายตัว เนาะได้เบิ่งไปเบิ่งไป ชม ไปเบิ่งไป สิพาขึ้นไปเทิงหุ่นบาดนี้นะ เทิงหุ่นสั้นเจ็ดจะแม่น เนาะ เทิงหุ่นสั้นเจ็ดเนาะ สั้นเจ็ดเนาะ เรียนแบบ คอมบ้าก็ได้ เจ็ด แอนดิวลิน คนเหลือ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้คน มีผู้คนเข้ามาลีนหลายสมควรอยู่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาลีนหลายสมควรเนาะ ไป ตรงนี้เจ้าแมน โอ้เทควันโด อันนี้จะแมนสอนเทควันโดเด้อ กีฬา กีฬาประเภทการต่อสู้เทควันโด เทควันโด เลเซอร์คอมบัต นี่ คนลินเทควันโดอยู่ไทย อ๋อก็สิจบเท่านี้ละเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ละบริน บรินต่างๆ ของเด็กน้อยเนาะ ที่ว่ามักมาลีนออกกำลังกายแบบ ออกกำลังกายแบบม่วนๆหั่นนะ ได้ลีนพร้อมได้ออกกำลังกายไปพร้อมหั่น ท่านผู้ชม นี่สั้นที่เจ็ดอันนี้นะถือว่าเบิดนี่ นับแต่หนึ่งถึงเจ็ดสั้นนี่นะ ถือว่า ท่านผู้ชมได้ เบิ่งชมมาลีน เนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป อ่าข้าพเจ้าก็สิได้ยุติ มาฮอด นี่เนาะ ยุติคลิปฮากโบแลนนี่แหละ สั้นที่เจ็ดแล้วเด้สั้นสุดท้ายเนาะ เบิ่งแอนดิวลีนฮอดใส่แล้วเนาะ แอนดิวลีนฮอดใส่เนาะยังบ่เห็นเนาะเอา เห็นก็ปล่อยให้เด็กน้อยเพิ่นลีน อยู่หั่นแหละ ข้าพเจ้าก็ สิยุติด้วยการ ชมบรรยากาศอยู่ทางนอกเนาะ เนาะบรรยากาศ ทิวทัศน์ทางนอกพัทยาเนาะ นี่ ทิวทัศน์นอกพัทยา เหลียวมองไปจะเป็นพัทยา พัทยาใต้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางหน้านี่จะเป็นพัทยาใต้อันนี้ พัทยาใต้ทางหน้านี่ แล้วก็พุ่นละพัทยาใต้แล้วก็จอมเทียน พุ่นละ เบิ่งไปพุ่นละเขาพระตำหนักไปซะแล้วท่านผู้ชม แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น จะออกไป ทางออกไปแถวนอกเมืองพุ่นล่ะ เออ แล้วก็แถวนอกเมืองเป็นถนน สุขุมวิทเนาะ จะเป็นถนนสุขุมวิทเด้อ นี่เป็นพัทยาใต้อยู่พี่ พัทยาใต้อยู่พี่เนาะ พัทยาใต้อยู่พี่ อันนี้จะออกไปชานเมืองเด้อ พัทยาเหนืออยู่พี่พัทยาเหนือ โฮมโปร อ๋อเขาเจ้าหาแดเขาเจ้าผิดขอโทษขออภัยเด้อมัน ขึ้นมาเทิงแล้วมันตาลายไปหมดเลย เนาะอ่าโชคดีโชคดีทุกคน